โอ้ยข่อยเบิ่งก็เขาก็เนาะพวกเจ้ามันก็โซเสียผู้หนึงว่าคือผู้หญิงผู้หนึงว่าคือผู้ชายเท่านั้นแม่นจังได๋ก่อนนี่มันบุญหลายสายเงาครับบ่ได้ก่อนพระครูเฮานี่แม่ ไปเบิ่งโอ้ย ใส่สวยมันงามเหลือแสน ถึงเอาฝ้ายแขวนก็น่าชม พอเจ้าเขาเรียกคอกลม ใครเห็นก็ชมว่าสวยดี ใส่ชุดราตรีชุดบิกินี่ มองลับกับคอ ใครเห็นต้องออแล้วปากต้องคอ คือนางพญา ขอของน้องคือนางพญา เห็นหน้าเข้ามาคือกระดาษ พี่อยากวาดรูปไว้ไปให้แม่แยงนั่นละ หน้าคนงามหน้า อยากเห็นหน้าผู้เบิ่งเด้ อยากเห็นหน้าผู้ชมเด้
โอ้ โอ้ย ยังก่อบัดสิลง
อยากเห็นหน้าผู้เบิ่งเด้ อยากเห็นหน้า
บัดตอนสิลำขึ้นยามใดก็บ่เอา บ่เอาเลยเด้อเนี่ย
บ่เอา บ่เอา เราไปไกลตัวเนาะ
หมอลำใหญ่
หมอลำใหญ่
หมอลำใหญ่ บ่แม่นใหญ่ธรรมดาเด้ เฒ่าพร้อม
สวัสดีครับ ผมซุปเปอร์ยาวเด้อ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีครับผมพี่น้อง ทางหลังก็คือ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวได้ไหมล่ะ
สัตว์ดำคือเก่าล่ะ
<laughs> มื้อนี้ได้รับเชิญจากอาจารย์สัตว์ดำหูสั้นครับผมพี่น้อง มาเป็นฝ่ายบรรเลงคิงนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ อาจารย์ชัยศิลป์ ณ หัวทุ่งคำให้ครับ มือแอก
เมื่อ
แอก
ยังน้อยผม
แอก แอก แอกงัวดิน มายังเกาะ
แอกงัวดิน
ฮู้จักว่าแอกงัวดิน
บ่แล้ว
ตกแล้วเด้อมุกเจ้า ตกแล้วเด้อ
แอกโคเดียน
งัวดิน
ครับ มื้อนี้พ้อกันอีกครับผมพี่น้องในรายการ มุม เมาม่วนครับผมทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล
ม่วน
นี่ล่ะ มุมเมาม่วน
มื้อนี้คือหน้าแดงอ่องตองแท้พ่อ
แต่งหน้า สิไปขึ้นทางหน้าได้ไหม
ฮะ
สิไปขึ้นเวทีได้ไหม
มื้อเนี่ย เอา มื้อนี้บ่แม่นเฮาแสดงอยู่ไสก็หือ
อ๋อ นี่เนี่ย หนองวัวซอนี่
ฮะ
หนองวัวซอ
หนองวัวซอติมื้อนี้ โอ้ย นั่นตัว นั่นตัวพี่น้อง เตรียมพร้อมเด้ ก่อนสิออกไปแสดงต้องพบปะกับพี่น้องซะก่อน
เอาไว้ก่อน เพราะว่าสิเริ่มในอัน 1 ทุ่มเด้อพะนะ
เออ เออ นะ
ก็เลยแต่งหน้าไว้
โอ้ แต่งหน้าไปเลย ไปฮอดคือขึ้นฮ้านเลย
ขึ้นฮ้าน เพราะว่า เตรียม บ่แม่นเวทีเฮาคักปานใด
เออ เออ เออ
เวทีรับเอิ้นนะ
โอ้ โอ้ เวทีรับเอิ้น รับเชิญ
เออ นะ รับเอิ้น
เอ้ย ใส่เสื้อโตดงามเนาะมื้อนี้เนาะ
เอา กัก กัก
เสื้อกัก เสื้อกัก
เสื้อกักได้มาตัวน้อย
โอ้ นี่ก็ไม่เสียผมตัวเนาะ นั่นล่ะ ว่าเพิ่นว่าจังซี่ คนเฮาเกิดมามันบ่ต่างกัน คราวเก่าคราวหลังเด้
บ่ต่างคราวเก่าคราวหลังจังได๋ครับพ่อ
คนว่าเกิดแก่เจ็บตาย มีมาแต่โดนเลยเด้
โอ้ มีมา
มันแม่นหัวก็มีเด้
บ่แม่นหัวก็มีแม่นบ่
โอ้ย มีแต่โดน
เกิดแก่เจ็บตายนี่มีตั้งแต่ปุตตะปูเลย
เกิดแก่เจ็บตายพุ้น
ครับ
เริ่มมาจากเห็ดพุ้นเด้
ฮะ เห็ด เห็ดเฮากินเนี่ย
นี่แล้ว
เอ้า เห็ดก็มีเกิดแก่เจ็บตาย
เกิดที่แรกเป็นไฮ
เออ เกิดที่แรกเป็นไฮเนาะ
มาเป็นจุ่ม
เออ เป็นจุ่ม
พองะ
เออ พองะ
บานๆ เป็นแก๊ง
บานเป็นแก๊งออก
บานเหี่ยวตับตั้ง
เหี่ยวตับตั้ง <laughs> สุดท้าย
ว่าด้วยแสดงธรรมยาก
เออ
คันผู้มีสติปัญญา เบิ่งเห็ดก็พอ
โอ้ เบิ่งเห็ดก็พอ
เบิ่งเห็ด แล้วก็เบิ่งดอกกุหลาบ
โอ้
เพิ่นว่า
หยังก็จีจุ่มจ้อ หยังก็พอ จีจ้อจุ่ม
เออ จีจุ่มจ้อ
เออ จีจุ่มจ้อ
เออ จุ่มจีน้อย พ้อยนิลลำคาจุ่มจีน้อย
เออ
นั่นล่ะ พ้อยนิลลำคา
เออ
พี่มองเบิ่งแต่หน้าพะนางน้องผู้เดียว
เออ
นั่นละจะมาแล้วจ้า อยู่บ้านหัวนาจระเข้ตำบล หากว่าอ้ายนี่สนจระเข้ตำบล นั่นคือบ้านหัวนา ลำตะกี้
ก่อนลำ
สำนีก็ว่าดีเด้
จุ่ม หยังก็
จุ่มจีน้อย
จุ่มจีน้อย เออ
พ้อยนิลลำคา
เออ เพิ่นเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบว่าหงก็เกิดใหม่
นั่นล่ะ ว่าเลยเกิดแก่เจ็บตายก็เลยอยู่กับมนุษย์มนาเฮา
ก็เลยมาอยู่กับมนุษย์มนาเฮา
สัตว์สานาสิ่ง โอ้ย เว้าเรื่องพอเลี้ยงสัตว์หลายแนว ตายคาหลายคน หมาตัวหนึ่งมาอยู่นี่ หมาเอามา หมาดำ
ครับ
มา เขาไปถืกยาเบียร์เขามาใส่ปุ๊บ ห่วย เป็นเลือดตัวตัวนี้
แต่เลือดตัวแท้
อ๋อ มันไงเราเด้ มันก็เกี่ยวควบแล้วเนาะ แล่นมา เอาบักหลามันยังมา แล่นมา ลู่ๆๆๆ มาหาไป พอกำลังเห็นลองหัวอยู่เนาะ
แล่นมาหาเลย
เออ ล้มต่ำลง
เออ
น้ำลายอย่างเงี้ยปากทัดตายฆ่าเลย
โอ้ยเนาะ
บางดำซื้อมันบางนิ่นเหมือนกัน
เออ
ก่อนที่ว่าเงาเอาท่องใส่ฟังตามใส่อย่างเรื่องจริงเนี่ยนี่
ครับผม
เขาเบี่ยงมัน
โอ้
แลนมาหาตายมาตายต้นหาเลย
ตายต้นหาเลย
ป้าดบักหลาพ่อก็เลยฝังไว้เฮี้ยนเนี่ยละฝังไว้
ครับ
เราเรื่องควายน้อยฟังในควายน้อยบางใดก็ไปล่ำมาแล้ว
กล้วยน้อยกล้วยน้อยไปละมันแลนมาเนี่ยพุ่น ไปละมา
ควายน้อยควายน้อยผู้ใด
กล้วยน้อยพ่อย่าเนี่ย
โอ้ซื้อมาเลี้ยง
ซื้อมา
เออโอ้มาเลี้ยงครับ
มาผลแลนมาตะหน้าพอเทียบว่าแม่เนี่ยแสงแม่ก็ลูกควายแสงพอท่านหอดเห็ดตัวผลแลนลวงหนาเขาเลย
เออ
เข้าบ้านคอกปั๊บหลด
โอ้โหความกตัญญูความหูจักความของสัตว์เลี้ยง
ของสัตว์นั่นสิบ่เป็นตาขามันเด้
โอ้โอ้
มันบ่ปากสิได้สัตว์สัตว์นั่นสิเขาจังหมด
โอ้บ่เป็นตาขา
เออบานหมูบาน เลี้ยงหมูเด้
ครับ
หมูนี่หมูอ่อนเขาจะไปฆ่า
เออ
เขาอุ้มไก่ขึ้นพ่อไปพ่อเอาล่าสุดอุ้มหมูไปยัง <coughs> โอ้ยก็ไปฆ่าแล้วเว้ยหันเลยเว้ยหมูเส้นนี่มันอ่ะ
เออ
มานี่มานี่มานี่อย่าหันมาต่อหมูป่า
ครับ
หมาปูนี่แหละหมูป่านี่แหละ
ก็เลยว่าเอามาจังโลด
เอามาโอ้ยเอามา
แผนกสวดตั้มสัตว์นี่ก็ได้
สิซื้อเลี้ยงไว้สนอก
โอ้ไทยชีวิต
ไทยชีวิตเลย
โอ้ดีตัว
ขายอะไรไม่ได้สั่น200พันอ่ะ
เออ
กูเห็นมึง250ไปเลย
เอาไปเลย
เอาไปเลย
ไทยชีวิตไว้
มาดีแท้
เออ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 
ว่ากับออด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 พันอ่ะตัวน้อยเด้ เขาเขียนนี่แหละ
ครับ
เป็นไรก็ละมู
มาแล้วมาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้มันโอ้ยเอามาแขนอูนอนคือคนนี่
อืม
ย่างไปพอไปเช็คกระซังเลี้ยงคนไทยในไทยในโอ้ย
เออ
เลี้ยงมาบัดมันมาเลี้ยงมันเคยคอกมันไงเลยมัน
ครับ
ไปแต่ห้องมาได้หุ่นเอ้ยอ๋อพองเสือบอกอ๋อพองเด้
เอออ๋อพอง
อ๋อพองอุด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 ผู้เล่นเลย
เออเออ
อ๋อพองมาพองมาแล้วอุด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 ผู้เล่นเลยนี่คือวันนี้ยินเสียงพอ
ครับ
คักบ่สัตว์ มันเลี้ยงไปตายฆ่ามันเพียเขียวออก
เขียวอ่ะ
เขียว
เขียวออกอ่ะ
เขียวออกเลย
บุ้ย
มาตายบัดเอายังมาตัดกับอะไรพูดมาตัดกับบ่ขาดพอเลยมาพอตัดให้พระเด้อมาเนี่ยได้ตัดให้พระศรีสะเกษ
เขียวเขียวเขียวหมูตันอ่ะ
เขียวหมูตันพอบอกไว้เด้อท่าน
ครับ
พอนั่นก็ว่าพอดีโตสมุน องค์อ่อนข้างนึงก็ให้ธกสเขา
เออ
อันหนึ่งก็จนร่ำบ่รวยย้อน
ครับ
เนี่ยพอเลยฝังนี่ละนี่คือความหูจักความของสัตว์
ความหูจักความของสัตว์บ่ว่าสิเป็น
เดี๋ยวนี้เงี้ยพ่อนั้น
อีหยังก็สร้างบ่เป็นตาขาเขา
งูเขียวอยู่นะพ่อนี่สี่ตัวอยู่นี่
ฮะ
งูเขียว
งูเขียวก็เลี้ยงติเดี๋ยวนี้
บ่ได้เลี้ยงมันมาอยู่เองมันนอนอย่างยายติ๋วมันตัวคอยายติ๋วนี่สองมายายติ๋วป่วยมาหยังมาเบิ่งแม่ป่วยทีละ
เออ มาถามข่าวต้น
ถามเขาต้น
เออ
กินแกงม่วงหมูกินหนูเดี๋ยวบอกว่าเปลี่ยนอยู่
เออ
ไปกลับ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 ตอนนี้ว้ายไอ้นี่แม่เจ้าตัวที่ว่าตัวที่คอยเนี่ยมันเป็นตัวมันมาเบิ่งเจ้า
เออ
มันมาเบิ่งเจ้าว่าเป็นนี่นี่แม่งนี่จีอะไรก็เรียกอะไรก็ที่แรกเขาจะไปให้ไม่เห็น
เออ
ย่ำขึ้นย่ำวันนี้มันนกน้อยได้วัน
นกน้อย
นกเป็นงูหนึ่ง
นกกระจอก
นกจิบหน่อย
นกกระจิบนกกระจาบ
นกจิบหน่อยเขาจับหน่อย
อ่า
วื้อ
อยู่ห่มขามนี่ดิ
วื้อซุมื้อเนี่ยว่าแต่พ่อยังมันมุนมีพ่อกันวื้อวื้อ
ครับ
สมโอขอกะหลาย
วื้อบ่
วื้อ
งานละ
สิว่าฟังเรื่องนึงบัดเนี่ย
เดี๋ยวว่า
บัดนี้ โดยธรรมชาติของพี่เนี่ยพี่เป็นคนบ่ย้านอีหยังเป็นเด้
ครับ
มีแนวย้านอย่างเดียวในชีวิตคือกับแจ้ ย้านคักเลยบัดเนี่ย
ย้านกับแก้
แม่นย้านคักเลยย้านมาแต่น้อยแล้วย้านมาแต่เกิดแล้วบัดนี้พอยามเราเลี้ยงกับแจ้ เราก็บ่จักว่าพี่ย้านเนาะ
เออ
จังได๋จับกับแจ้ ใช่มานี่มานี่มันน่ะจับกับแจ้พี่แป๋เป็นลม <laughs> เอานี้แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
แกเขามาเลี้ยงบ่เห็นตัวเลย
พระอาจารย์ใส่ย่านกับแก้เว้ย
แก่สี่ตัวมีตัวขนาดไม่เห็นตัวหนีมันเขาวัดมันหรอ
เออ
นี่แหละ
ถ้ามันเป็นยังบุญอยู่ข่อยบ่ค่อยย้านจักแนวปานใด
ใครอยู่ตัวครับ มีแนวย่านจากแนวบ่บัดนี้
เออย้านแน่แต่เมีย
โอ้ บอกไปเลยก็ได้
โอ้
เมียไปเนี่ย บอกไปเมียพี่ขี้เกียจที่สุด นี่ล่ะการแก่เก็บตายมั่งสั้น มีตัว
เมา
มีคน พระตาย
ฮะ
พระตาย
โอ้หลวงพ่อ
พระวางโควิดนั่น
โอ้มรณภาพ ก็เป็นธรรมดาเกิดแก่เจ็บตาย
แต่ว่าพระตายนี่ เป็นแต่เลือดตัวที่สุด
เป็นแต่เลือดตนจังได๋พ่อ
คือว่าเพิ่นบ่ทำกรรมทำบาปเนี่ยก็มามรณภาพ แล้วก็มาตายจังซี่ ตายเพิ่นบ่ได้เขาเมี่ยงคือคนเฮาเด้เฮ็ดเมี่ยงว่าเขาเดี๋ยวเขา เมี่ยงกันเผาคือโยม
ครับ
เฮ็ดอันยังหลังพระเมี่ยง
เพิ่นเพิ่นเดิน เมมลอยเมมลอย
ลอยนั่นยังเด้ นั่นล่ะ บ้านนี้ ผู้นี้เลยไปรับศพ
โอ้ญาติโยมเลย
ญาติโยมเลยไปรับศพมา ขึ้นไปเลย
ขึ้นไว้
ขึ้นแท่นไปเลยเฮ็ดหยังบัดหยังเอาไว้ว่าหยังอ่ะเมียมงามๆไหมเงินหยัง
เมมลอย
เมียมลอยนั่นแหละนะเอาขึ้นแท่นไปเลย
เมมลอยเมมลอย
ครับ
ขึ้นไว้เลย
เราชื่อว่า
สมเกียรติสมหน้าสมตาเพิ่น
พระครูเกษดาพร ธรรมขันโต
ครับผม โอ้
ว่าขันติโก ธรรมขันติโก
เออ
ตัวว่ากันแตก
ขันโตมันบ่แม่นแล้วขันติโก
เออรับมากก็เอาขึ้นแท่น
ขึ้นแท่นแล้วก็โอ้ย
สมเกียรติเพิ่นเลย
พระเถระนุเถระมาโอ้ย
เนาะ
มาสวดมนต์สวดพรต่างวัดต่างว่าบางคนมาขอ มันขอนี่บางคนก็มาไหว้มากราบอยู่ท่าน
ครับ
7 มื้อ 7 คืน
บู๊ย
ได้เงินในพระในครั้งนั้นเป็นเงิน 3-4-5 ล้าน
บู๊ยศรัทธา
ศรัทธา
ศรัทธาญาติโยม
เพราะว่าเราเป็นพระที่บริสุทธิ์ที่สุด
ครับนั่นตัว
มาในฮอดมือมาบ้าน ต่างคนก็อยากเห็นหน้าท่าน
โอ้ฮอดมือ
ฮอดมือที่ เผาแท้
ฮอดมือเผาแท้เผาหลอกเพิ่นที่มีวิธีเผาหลอกแล้วก็เผาจริง
ว่าสูตรศพอีหลี
ฌาปนกิจบัดนี้
เห็นทราบบ่เกิดมากัน ก็ว่าอ้าวพระจากเบื้องหน้าเพิ่นก็ขึ้นไปเด้อบัดนี้
โอ้เบื้องหน้าเทื่อสุดท้ายรดน้ำ
ที่เอาน้ำมาหอมยังไปเทศ
ครับผม
ลงมาเลยเทศแล้วลงก็บอกกัน พระจะได้มาหนางาม หน้าจะผู้รู้ยังไง
โอ้แสดงว่าศีลเพิ่นรักษาศีลเพิ่นบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์
หน้างามเนาะ
หน้าเต็มหน้าตึงเลย
ศีลถือหน้าเพิ่นนี่เด้อ
โอ้โซกัน
โซกัน
สมควรสมควรสมควร
มีพระไงองค์นึงขึ้นไป อาตมาเปิดเบิ่งกันนะมันเป็นเรื่องไหนก่อนแหละผู้คนก็ว่าหนางามผู้ละคนก็ว่าคือผู้หญิงแท้เบิ่งก็คักแน่มันยังไงแม่ เปิดออก
เปิดออกวัน
ผู้หญิง เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
เอาสมมาผิดมา
เอามาผิดจังไหน สลับกันติ
ชื่อว่าเกษดา
ชื่อว่าเกษดา
พระครูเกษดา มานี่ครูเกษดาก็ตายกันนั่นกัน
โอ้ ผู้ในโลกน่ะเป็นครู
เป็นครูเป็นครู ผู้นี้ไปเอาศพไปรับศพครูมา บานผู้ครูไปรับพระเกษดาประทุน
ญาติโยม
ไหว
เกียรติมือ
ไปกินมือ
ส่วนอภิธรรมว่าน่ะ
ไหวผู้หญิงนั่นน่ะโอ้ บานนี้ บาครูเกษดาไปยืนตั้มๆไปได้บ่ ทุกยิงแต่ว่างั้นยังว่ายังได้เพียงแต่ว่าคลองวงยังมันตีปงปงวงเลยก็มันแล้วรับสิ่งกับมันงั้นอยู่เพียงได้บัดเนี่ยงานพระเนี่ย ปืนขึ้นโอ้ย มาเถ่าไว้แท้ หนาเหี่ยวไว้แท้คือตายของเนี่ยนะครูเอ้ยครู ทั้งพี่หามอนทั้งผุนมาพนมุมขึ้นทั้งพี่มาเถ่าไว้แท้
โอ้
หลงศพ นี่ละ
ซับกันวันเถอะ
ซับกัน
ซับศพ
พระครูเกษดาหมดล่ะตรงนี้ก็ นี่ก็ครูเกษดากันเนี่ย
ไปฮอดเห็นแต่ครูเกษดามาเลยเลยที
เอิงขับแม่แล้วก็งัดขึ้นรถเลยเนี่ยงัดผู้หญิงขึ้นรถเลย
บ่เปิดโลงเมืองหนาเลย
บ่เห็นหน้าเนาะ บ่เห็นหน้าเขาพอดีเด้โควิดเจ้าพอหน้าไว้ดีเด้ มีหูดซิบไปคนเนาะ ที่เปิดหน้าอย่างคนน้ำศพครั้งสุดท้ายซื้อๆได้น่ะ
บ่เรื่อง เรื่องบางน้อยๆลูกน้องโจซักกันมันอายุหลายแล้วละ ไปหาหมอเดี๋ยวว่าเนี่ยหมอวางไหนก่อนบางน้อยๆนะ มันน้อยเนาะ
บักน้อยๆไม่ยังรอดูแท้หมอว่ามัน เตี้ยๆน้อย
ไอ้ดอกแก้ว
เอาพ่อสิได้ตรวจงานบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ มันจะเว้าขึ้นนะ มันเล็กน้อยอ่ะ อันพ่อสิตรวจง่ายบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ไง สิตรวจง่ายบ่กะ
เขาควรถามซ้ำ
บักแก้วบักแก้ว
บักแก้ว
บักแก้ว โอ้ลูกมันสองคนเหรอดิ ว่าลูกชายไงมันอยู่ม.5 ลูกชายน้อยก็สิเต็มปีนี่ละเดือนเมษานี่
มันเมาเหล้าลูกอุ้มสุนัขฟุตบอลดิ
โอ้ นี่คือกันคนเฮาก็อย่าสะเพาคักหลาย มันเบิ่งสะก่อนแน่ บ่เอาดูผู้หญิงมาขึ้นแม่เมี่ยมนี่มันไม่ธรรมดา สูงอยู่เด้ ผู้ครูกับครูกฤษดาคือกัน พระนี่ก็ซื้อกฤษดาคือกันนะ พระครูนะ ผู้นี้เห็นแต่ว่าครูกับครูเลยผู้ไปเอานี่พระครูกับลบเนี่ยไม่พระครูเนี่ยมันมีแต่พระครูอย่างเดียวเนี่ยมันตัวหนังสือมันลบอ่ะ เอาครูมาเลยนี่ครูกฤษดาผู้หญิงเนี่ย
มาเลย
มาเลยไปเอาศพพระครูมาเลยเนี่ย แกมาแล้วก็ตั้งไว้ถึงแล้วธรรมดาแล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยตีขึ้นผุนแม่ผุนแม่
โอ้ย
เนาะได้เงินหลายเด้
โอ้ได้เงินหลายแล้ว
5 ล้านพุ่นเด้
7 มื้อพุ่นเนาะ
5 ล้านพุ่นเด้แต่ว่าพระครูแท้นี่ บ่ได้หยังเด้
มีแต่งานม่วน
แต่งานม่วน โอ้ บ่พอยักแล้วโอ้เอโอเออยู่ทางพุ่นก็โอ้ยทางพี่ก็โอ้ยว่า กูก็ขึ้นว่าอยู่ดอกว่ากูขึ้นว่าอยู่ อีนี่มาเฒ่าไว้แท้กูก็ว่า เฒ่านึกปรึกษากัน พ่อก็ขึ้นว่ากันแล้วว่าเอ๊ตายวังว่าท่านพ่อเดือนมันคือจังหนาเหี่ยวไว้แท้กูก็ว่าอยู่ดอกว่า หัวก็โหลนผมก็โหลนหัวมันโลนไว้แท้ก็ว่าอยู่ดอก ได้ความหัวโลนเนาะ
โอ้ยเนาะ ผู้ไปเอากับพ่อเบิ่ง
มันฝ่าวดิ ฝ่าวดิเดี๋ยวมันขึ้นเนาะ เดี๋ยว ผู้ไปเบิ่งศพอีนางอยู่ทั้งเพียมเลย เอ้บุญหลายสายเหย้าเนาะพ่อครูเอ้ยตายก็คือบ่ตายนะเตรียมผู้ลูก ผมกับโป้งออกมาดีให้กันนี่แหละคนมีบุญคนมีบุญ
พูดนะ
คนมีบุญนี่
ผมเพิ่นบ่โลนตัวคนมีบุญ
ผมปรุงตัวที
ผม พระเถรานุเถรามาซะแล้ว
เบิ่งกันหนักว่าที
โอ้ยข่อยเบิ่งก็เข้ากันเนาะพวกเจ้ามันก็โซเสียผู้หนึงว่าคือผู้หญิงผู้หนึงว่าคือผู้ชายเท่านั้นไม่ใช่เนี่ยก่อนนี่มันบุญหลายสายเหย้าครับคนนี้ก่อนพระครูเฮานี่แม่ภาษา ไปเบิ่งโอ้ยผู้หญิงก็รู้เจ้ามาแต่ไส ไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนกันนี่จังแล้ว
เอาขึ้นไปเปลี่ยนอยู่
เอาขึ้นไปเปลี่ยนอยู่นี่
โอ้โห
จังว่าพูดออกมาพูดออกมาเนี่ย เปียบมันจังน้ำเปียบบักกันรักษาศพเปียบ ศพเปียบ โอ้ยบ้านนั้นออกไปแล้วอันนี้โอ้ยบ้านนี้ออกไปแล้วไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเดี๋ยวที่อยู่ไป
เออ
น้ำเดียว
จังเดียวงาน
จังเลยจังบักเพีย บักจัดศพเพีย
โอ้โห เดี๋ยวบ้านนี้พอ
เดี๋ยว
เฮาหัวขวนเฮาสิบาปบ่นี่
บ่ให้บาปบาปจะนี่เรื่องจริงนี่นี่แม่
ก็ยังว่านั่นแล้ว
ระวังงูโควิดจะไปเป็นไผมุนในเรื่อยเด้อ เห็นว่าวัดยังเป็นเผาอยู่จัง มือละ25 ศพ 30 ศพเนี่ย
เฮาสิบาปน้ำก้นบ่ได้เฮาหัวขวน
โอ้สิบาปทั่ว โอ้ย บ่บาปเด้อ
ขออนุญาตบาปครับเด้อ
ก็บาปนำกันตัว
พี่น้องผู้หัวขวนก็สิบาปนำกันเด้อครับ
มันบ่ได้บาปเด้
บ่บาปบ่บาปบ่บาป
เพราะว่าเฮาหลงผิดเด้
เพราะว่ามันบ่ได้เจตนา
บ่ได้เจตนาผิดเด้ผู้อีนางก็บ่บาป
ครับ
พระผู้นี้ก็บ่บาป ผู้งานนี้ดีพระนี่ก็บ่บาป
บ่บาปเพราะว่าจิตบริสุทธิ์
จิตบริสุทธิ์
ใจบริสุทธิ์
แต่ว่าเงินปัจจัยนี่เขาวัดหมด
เขาวัดเบิด
5 ล้านน่ะ เบิดอีนางนี่บ่ได้หยัง
บ่ได้แล้ว
เพราะว่า
กัดเขาวัดเบิดเลย
มันเป็นบุญญาบารมีของพระเจ้าแต่ชาติก่อน
ครับ
เคยทำบุญอีนางอาจจะทำบุญตักบาตรนำเพิ่นก็ได้
แม่น
จังซี่นะ
ครับครับ
ตอนเพิ่นบิณฑบาตไปอีนางอาจจะเป็นคนชาติก่อนเนี่ยไปใส่บาตรให้ท่าน
ไปใส่บาตรให้ท่านก็ได้
ท่านก็เลยสวดมนต์ให้คล้ายกับเห็นบ่อันองคุลิมาน
ครับ
องคุลิมานไปบิณฑบาตเนาะ พอแต่ว่าองคุลิมานปั๊บเพิ่นยายนี่กำลังมีท้องเลยบ่มีท้องเองเป่งไปเด้ยายนี่ไปใส่บาตรองคุลิมาน
ครับ
อ๋อ หยุดซะก่อนเจ้าข้า หยุดซะก่อนเจ้าข้าเอ้ย ให้อีสันใส่บาตรซะก่อน เพิ่นน่ะ มีท้องเองเป่ง โอ้ย อันว่าย้านติ ว่าย้านติ ย้านหยังล่ะโยม องคุลิมานบวชเลย บวชได้ไหมเด้
ครับ
อ้าว อันมื้อวานนี่ก็เขาซากันแตกตึงตึงว่า ก็องคุลิมานนั่นแหละฆ่าคนที่แถวนี้แล้วล่ะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ได้ ว่าซั่นนี่มันถามว่า
โอ้ เพิ่นบ่ฮู้จักว่า
ท่านบ่จักองคุลิมานติ
ว่ายายเฒ่าบ่ฮู้จักว่าพระคือองคุลิมาน
องคุลิมานบวชใหม่อะ
โอ้ ด้วยความเป็นห่วง
โอ้ เอาเป็นยังไงล่ะยาย เป็นยังไงล่ะยายเอ้ย มันน่ะ มันย้านคนย้านหลายแต่ติ ย้านหลายอีสันนะย้านแฮง ว่าซั่น ยายตั้งใจดีเด้อ ก็อาตมานี่ล่ะ องคุลิมาน อาตมาบวชแล้ว ว้า
ชื่นใจเลย
ชื่นใจเลย ลูกแตกออกจากท้องเลย เล่าเลย เสกคาถาเด้
ครับ
อหิวิกิ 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 ซุมื้อ คาถาผาบองคุลิมานออกลูกง่าย ลูกเพิ่นก็เลยได้บวช นี่คือกัน นางนี่อาจสิไปใส่บาตรแล้วเพิ่นเลยร่วมกัน โอ้ เนี่ย มันยังเว้าที่เขาเว้าไปเรื่องอันนี้นี่ มันนี่มาก่อมาจังซี่เด้
ก่อมาจังซี่
ว่าที่เคยทำบุญตักบาตรนำกันกับนางนี่ กับครูผู้เนี่ย
ครับ
ก็เลยไผได้ก็ดีคือกัน เพิ่น นางนี่ก็เลยไปแทนเพิ่น เพราะว่าบุญหลาย เวลามึงเลยขึ้นแท่นสะพุนเด้อ มึงไปทำบุญนำผู้หลายแล้วจังซี่นะ ไปสร้างโบสถ์สร้างวัดหยังก็แล้วแต่ละ
ครับ
นี่ที่มา
ที่มา
ของการวนเยี่ยว หรือว่ารับศพผิดเนี่ย
นั่นตัว จังซั่นตัวละพี่น้อง
เป็นซั่นเด้
คันซั่น ผู้ใดที่ได้รับชมคลิปนี้ หัวขวัญไปว่าหั่นบ่บาป
บ่บาป
บ่บาป บ่บาป เพิ่นบ่ให้บาป
มันเป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริง เพิ่นบ่ให้บาปนะครับผมพี่น้อง เอ้า สิสมควรแก่เวลาตัวพ่อบัด
เอ้า
เพราะว่าเฮาสิได้เดินทาง
บ่โดนเลยติ
เฮาสิได้เดินทาง บ่ทันโดน แต่ว่าก็สมควร เพราะว่าเฮาสิได้เดินทางไปหนองวัวซอ
บ่เดินทางเลยนะ เพราะสิขี่รถเอา สิพอย่างมันก็ไกลโพด
โอ้ย เอาละครับพี่น้อง จังใดก็ดีเด้อ หาพี่น้องเฮานะครับ อยากรับชมความสนุกสนาน หรือว่ามีการมีงาน อยากได้มหรสพครบงานไปฉลองในงานของท่านนะครับสมหน้าสมตา
หมอลำ
เอาหมอลำผาฉาก อีพ่อซุปเปอร์ยาวไปพร้อมด้วยทีมงานครับพี่น้อง โทรศัพท์เข้ามาหาคุณพ่อซุปเปอร์ยาวครับพี่น้องครับ
0877850394 เด้อ
ครับผม
0877850394 ครับ
นั่นล่ะ
หมอลำดนตรีสดเด้อ
ครบผม ครบวงจร
เอาผาฉากแล่นขึ้นแล่นลง ลำเป็นเรื่องเป็นราว มักเต้ยก็เต้ย ยาวก็ได้ เต้ยหยังก็ได้ เฮ็ดตามใจผู้ชม
ครับผม
ได้หมด ได้หมด บ่แม่นบ่มี มีแต่ผู้เฒ่าเด้หมอลำ
เอ้ย ผู้พระเอก
พระเอกนางเอกมีครบหมด
ครบ แดนเซอร์ บ้านหนุ่มสาว
แดนเซอร์ก็ครบ
ส่ำน้อยพุ้นละเนาะ แดนเซอร์ แดนเซอร์ก็ครบผมพี่น้อง โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ มีการมีงานฝากไว้นำแน่ แล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ของเฮานำครับ รับชมความสนุก รับรอยยิ้ม รับความสุขได้ทุกมื้อทุกมื้อครับผมพี่น้อง
ขอให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมในหน้าที่การงาน ครูบาอาจารย์ นิสิตนักเรียนนักศึกษา พ่อค้าวานิชสู่ผู้สู่คนเด้อ ต่างประเทศก็ดีครับ อเมริกา ไต้หวัน ฮ่องกง เยอรมนี เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ ฮอดฝั่งลาวของเฮา
พี่น้องชาวลาว
เบิ่งดี
คอมเมนต์เข้ามาตลอด
ให้ท่านมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ มื้อนี้ผมซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีครับพี่น้อง อาจารย์
ผมตาดำหูสั้นครับ
ครับ อาจารย์ชัยศิลป์ ณ หัวทุ่งคำให้ครับผมพี่น้อง
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ